หลายๆคนที่ติดศูนย์ติดศูนย์เงินเก็บการติดศูนย์เงินเก็บเนี่ยเราสามารถทำให้ไข่แตกและมีเงินสำหรับจะไปใช้หนี้และมีเงินเก็บเพิ่มได้วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากมีร้อยล้านครูขาอย่าพูดร้อยล้านให้หนูปิดหนี้ให้ได้ก่อนคุณต้องไปที่ร้อยล้านแต่ตอนนี้คุณเข้าใจสิ่งนี้ก่อนว่าถ้าตอนนี้คุณทำงานแล้วมันเหลือศูนย์สิ่งที่คุณต้องทำคือจัดเวลาค่ะคุณต้องจัดเวลาทำงานเพิ่มมูลค่างานเก่าต้องทำถ้าไม่ทำติดลบกว่าเดิมงานเดิมต้องทำงานใหม่ต้องจัดเวลาเอาให้เห็นง่ายๆเลยคือวันนี้ครู broadcast ไปใช่ไหมคะที่ at ครูซันไรส์หกเก้าหกเก้าทีนี้ลูกศิษย์ครูหลายคน inbox มาว่าฉันอยากจะเป็น partner หนังสือสิ่งที่คุณจะต้องรู้การเป็น partner หนังสือรับกำไรแปดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณกำลังทำอะไรคะจัดเวลาจัดเวลาทำอะไรคะเมื่อคุณเข้ากลุ่มเราจะสอนว่าคุณต้องมีอะไรบ้างที่จะเข้ากลุ่มคุณต้องดูคลิปอันไหนแล้วคุณต้องทำคลิปประเภทอะไรเพื่อจะทำให้ตรงนี้มันมีมูลค่าที่มากกว่าเดิมเอาให้เห็นภาพชัดเลยสมมุติว่าคุณเหลือเวลาเนี่ยวันละสามชั่วโมงสามชั่วโมงเนี้ยคุณทำอะไรเพิ่มได้ยกตัวอย่างถ้าเกิดคุณทำคลิปหนังสือคุณจะต้องทำบนโลกออนไลน์อยู่แล้วค่ะถ้าคุณอยากมีเงินครูจะไม่ให้คุณไปทำงานรับจ้างเย็บผ้าตัดเย็บหรือไปเข้าเวรเข้าอะไรเงี้ยครูไม่เอานะเพราะว่างานแบบนั้นจะยังไม่เป็นมูลค่าเพิ่มที่สูงนะคะไม่พอจะต้องทำเป็นออนไลน์เท่านั้นออนไลน์ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้ก็พวก affiliate อะไรต่างๆแต่ว่าตอนนี้ครูเปิด partner หนังสือใช่ไหมครูยกตัวอย่างให้ฟังแต่เราจะไปทำอะไรก็ได้นะ partner หนังสือ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าหนังสือเล่มละสามร้อยเก้าสิบเก้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่พี่ปิ๊ก หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหกห้า บาทแล้วในสามชั่วโมงเนี่ยคุณทำคลิปคุณว่าสามชั่วโมงคุณทำคลิปได้กี่คลิปทำคลิปแล้วไม่เกินหนึ่งนาทีดังนั้นถ้าเกิดว่าคลิปนี้ยังไม่โดนคลิปนี้ยังไม่โดนคลิปนี้ยังไม่โดนไม่โดนอ่ะคุณทำต่อทำต่ออีกสามชั่วโมงทำได้กี่คลิปคะพิมพ์มาหาครูหน่อยคลิปสั้นใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีคุณคิดว่าชั่วโมงหนึ่งคุณทำได้กี่คลิปคะโดยคุณได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่า partner สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ คือหนังสือระดับโลกที่คนอื่นเขียนที่ไม่ใช่ครูหนังสือครูถ้าเป็นเล่มครูให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอีบุ๊กครูให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่โดนไม่โดนคลิปยังไม่วิ่งไม่วิ่งแต่วันหนึ่งมันวิ่งอ่ะคลิปนี้มันวิ่งสมมติว่าคลิปวันหนึ่งมันวิ่งผ่านมาเดือนหนึ่งมันวิ่งมีคลิปโดนหนึ่งคลิปสมมติมีคนซื้อหนังสือหนึ่งร้อยเล่มคูณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าได้เงินเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทครูถามว่าอันนี้ใช่มูลค่าเพิ่มไหมฮะหนึ่งคลิปนะวันละสามชั่วโมงต่อวันแต่คุณสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มเดือนแรก หมื่นสามพัน ใครว่ามัน work พิมพ์ work ให้กับครูหน่อย